อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนรักต้นไม้แล้วก็ผู้ที่หลงไหลในธรรมชาติทุกๆคนเลยนะครับอ่าในคลิปนี้นี่นะครับผมก็จะมาพูดถึง เจ็ด อันดับต้น Alocasia ที่มาแรงแล้วก็ราคาพุ่งสูงมากๆเลยนะครับอ่าขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับต้องบอกว่ามีไม้ใบในตลาดต้นไม้นะครับที่ยังเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นกระแสจนราคาทะลุเพดานหลักแสนหลักล้านนะครับโอ้โหยืนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ไม่ตกจากกระแสเนี่ยนะก็ต้องยกให้กับเจ้า Alocasia นะครับ ซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็ปลูกง่ายโตไวเนี่ยนะครับก็มีกว่า สี่สิบ สายพันธุ์นะครับจากจริงๆแล้วมันมี เจ็ดสิบ กว่าสายพันธุ์นะแต่ในคลิปนี้ผมได้ทำการศึกษาหาข้อมูลต้นบอน Alocasia เนี่ยนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ต้นด้วยกันนะครับจะมีต้นไหนบ้างครับที่มาแรงแล้วก็เป็นกระแสเป็นไม้ rare item อยู่ในณปัจจุบันนี้จะมีต้นไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ Alocasia เป็นสกุลหนึ่งในวงอะลาซีอีจึงมีลักษณะที่คล้ายกับญาติในวงตัวอื่นๆอย่างกับบอนสีอะโกนิมา ฟิโดเดนดอน หน้าวัว แล้วก็อื่นๆโดยเฉพาะรูปทรงของดอกและรูปร่างของใบ Alocasia ที่เรามักนำมาใช้ประโยชน์และพบเห็นได้ทั่วไปคือบอนกระดาษที่เรานำมานิยมปลูกประดับในสวนสไตล์ tropical Alocasia เป็นต้นไม้ล้มลุกอายุหลายปีพบได้ในธรรมชาติแถบเอเชียแล้วก็ออสเตรเลียมักขึ้นในป่าดิบชื้นหรือตามริมแหล่งน้ำหลายชนิดจะเหลือเพียงเง่าหรือกอเล็กๆในช่วงฤดูหนาวครับผมเมื่อทำความรู้จัก Alocasia ไปแล้วในคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ เจ็ด Alocasia ที่ได้รับความนิยมหรือว่ามาแรงในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับเริ่มจากต้นที่ เจ็ด ต้น Alocasia แมคคอไลซอสหรือว่าบอนกระดาษด่างขาวช่วงเดือนสิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจนถึงปัจจุบันนี้ยังกลายเป็นไม้ประดับทำเงินเมื่อมีผู้นิยมนำไปจัดใส่กระถางและปลูกตามบ้านเรือนปัจจุบันมีจำหน่ายทั้งต้นและเง่าเพื่อให้ผู้สนใจนำไปปลูกเลี้ยงในบ้านเรือนได้แล้วได้กลายเป็นไม้กระแสในที่สุดเนื่องจากบอนกระดาษด่างขาวมีความหลากหลายทางสีสันเมื่อด่างแล้วมีลวดลายคล้ายกับกล้วยด่างฟลอริดาทำให้ราคาบอนกระดาษด่างขาวนั้นพุ่งสูงจากหลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวสำหรับวัสดุปลูกนั้นชอบแบบดินโปร่งสามารถให้ปุ๋ยได้ใน สองถึงสาม เดือนครั้งแล้วจะต้องรดน้ำบอนกระดาษให้ชุ่มอยู่เสมอแต่ไม่ต้องแฉะจนเกินไปถ้าแฉะมากอาจจะทำให้รากเน่าส่งผลทำให้ใบบอนกระดาษนั้นไหม้หรือช้ำน้ำได้ครับ ต้นที่ หก บอนหูช้างด่างเหลือง หรือ Alocasia กาเกียนาออเรีย วาไรเกเต็ดเป็นต้นบอนที่ได้รับความนิยมแล้วก็มาแรงในขณะนี้ ด้วยขนาดของใบที่ใหญ่แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับหูของช้าง เป็นเอกลักษณ์มีสีเขียวสลับกับสีเหลืองปะปนกันไป โดยการขยายพันธุ์ทำได้หลายแบบไม่ว่าจะเพาะจากไข่ หรือเพาะจากตาหน่อหรือเง่าก็ทำได้ครับ Alocasia หูช้างด่างเหลือง ชอบการรดน้ำให้ชุ่มชื่นและแสงแดดลำไร แต่ไม่สามารถปลูกในบริเวณที่น้ำท่วมถึงได้ เพราะว่ามีความทนต่อน้ำท่วมขังต่ำในขณะที่ colocasia ชื่นชอบบริเวณที่มีน้ำท่วมขังแล้วก็แสงแดดจัดสำหรับราคาค่าตัวของเจ้าบอนหูช้างด่างเหลืองนั้นจะอยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปเลยครับต้นที่ ห้า บอนหูช้างด่างขาว หรือ Alocasia กาเกียนาอัลโบวอลเลเกเต็ดลักษณะใบและต้นมีความเหมือนกับบอนหูช้างด่างเหลือง แตกต่างกันตรงที่มีลายด่างสีขาว สลับกับสีเขียวไปทั่วใบ เป็นเอกลักษณ์มีความโดดเด่นที่แปลกตา ซึ่งเป็นลายด่างขาวที่หายาก จึงเป็นไม้กระแสณตอนนี้ที่มีราคาพุ่งสูงมากๆเลยครับ ในราคาเริ่มต้นหลักหมื่นไปจนถึงหลักล้านเลยก็มีครับต้นที่ สี่ ต้นบอนไฟเด็กด่าง หรือ Alocasia ไฟเด็กวาเลเกเต็ดเป็นต้นบอน Alocasia ที่ยืนหนึ่งเรื่องความนิยมที่ไม่เคยตกกระแสไม่ว่าจะล็อกดาวน์กี่ครั้งไฟเด็กก็ไม่เคยตกขบวนความฮิต เพราะมีใบที่มีลักษณะเด่นที่เป็นสีเขียวสลับกับด่างสีขาวไปทั่วใบ ผิวใบนวลออกกำมะหยี่ทำให้ดูหรูหราแบบนุ่มนวลตัดกับสีเส้นใบและก้านใบสีขาวสามารถสร้างความสดชื่นและความแตกต่างได้ดีเลยทีเดียว ต้นไฟเด็กด่างนี้อาจจะดูแลยากเมื่อเทียบกับ Alocasia ต้นอื่นๆ เนื่องจากเป็นพันธุ์ที่ชอบอากาศโล่งโปร่งแต่ไม่ชอบแสงแดดจัดต้องการแสงเพียงแค่ลำไรและไม่ต้องการความชื้นและแฉะมากนัก ดังนั้นจึงไม่เหมาะกับการปลูกไว้ในบ้าน แต่ความงามที่ได้นั้นเรียกว่าคุ้มค่ากับการดูแลครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนแน่นอน ต้นที่ สาม บอนกระดาษด่างโอกินาวาหรือ Alocasia โอกินาวาซิลเวอร์เป็นต้นบอนที่ใครๆต่อใครต่างถามหาใบของเจ้าโอกินาวาจะอ่อนช้อยงดงามกว่าบอนกระดาษทั่วไปเป็นบอนนำเข้าจากต่างประเทศมีลักษณะใบเหมือนใบโพรูปหัวใจก้านจะโค้งงออ่อนช้อยมีลีลาที่พลิ้วไหวสวยงามซึ่งแตกต่างจากบอนกระดาษด่างขาวของไทยเราอย่างชัดเจนที่มีขนาดใหญ่กว่าก็ดูสวยคนละแบบครับโดยการขยายพันธุ์ก็ทำได้หลายแบบอีกเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการตัดนอหรือจะเพาะจากไข่ก็สามารถทำได้สำหรับวัสดุปลูกนั้นก็จะเหมือนกับต้นบอนกระดาษด่างขาวทั่วไปก็คือชอบในความโปร่งแล้วก็โล่งทำให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกแล้วก็ชอบในเรื่องของการกักเก็บความชื้นได้เป็นอย่างดีด้วยครับแล้วก็นำไปวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดลำไรแล้วก็ลดน้ำ สองถึงสาม วันครั้งก็เพียงพอครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ที่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนแล้วแต่ขนาดของฟอร์มครับต้นที่ สอง บอนกระดาษดำด่างหรือ Alocasia Black Stem เรียกกันง่ายๆว่าบอนดำด่างขาวลักษณะใบคล้ายกับบอนกระดาษด่างขาวทั่วไป การปลูกและการเลี้ยงดูก็เหมือนกับต้นบอนกระดาษด่างขาวทั่วไปเลยครับ แต่มีลักษณะพิเศษไม่ธรรมดาตรงนี้นั่นก็คือมีก้านเป็นสีดำแต่ใบยังด่างทำให้สวยงามสะดุดตาเป็นใบที่ทำให้ดึงดูดสายตาได้ดีเลยทีเดียว ความด่างขาวกับก้านดำและความหายากนี้ทำให้ค่าตัวของต้นนี้นะครับ พุ่งไปถึง หก หลัก ไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนแตะหลักล้านเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็ในต้นที่หนึ่งบอนดำด่างชมพูหรือ Alocasia serendipity Variegated บอนดำด่างชมพูต้องบอกว่าเป็นไม้แรที่สุดถือว่าเป็นไม้อันดับหนึ่งของต้นบอนเลยก็ว่าได้เลยนะครับ จากกระแสที่มาแรงตอนนี้เพราะว่านอกจากใบจะสวยแล้วสีสันของเจ้าต้นนี้นั้นก็น่ารักตะมุตะมิเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ด่างอย่างเดียวนะครับ แต่ยังเป็นด่างชมพูเลยทำให้ราคาของเจ้าต้นนี้แรงไม่เบาเลยทีเดียว เรียกได้ว่า หก หลักไปจนถึง เจ็ด หลักเลยก็ว่าได้ครับ โดยลำต้นมีสีดำคล้ายกับบอนกระดาษดำด่าง ส่วนใบนั้นจะมีรูปทรงคล้ายกับใบโพมีลายด่างสีชมพูอันเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นบอนที่หายาก สวยงามสมคำร่ำลือจริงๆครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ที่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านเลยก็ว่าได้ครับผม ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ เจ็ด ต้นบอนอโลคาเซียที่ได้รับความนิยมหรือว่าเป็นไม้ rare item ที่มีราคาสูงณปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ที่เหล่านักสะสมต้องการมีไว้ประดับสวนหรือประดับหน้าบ้าน โอ้โห ทั้งที่แบบว่ามีราคาสูงมากๆเลยนะครับ แต่ถ้ามือใหม่นะครับ ลองหาต้นบอนกระดาษด่างขาวแบบที่อยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมเลี้ยงนะฮะ ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับอ่าลองหามาปลูกดูก่อนนะครับนะถ้าเลี้ยงรอดหรือว่าเลี้ยงได้แล้วก็ไปต่อยอดกำไรนะฮะ ก็นำไปเอ่อซื้อในต้นที่มีราคาแพงๆ ราคาสูงๆ แบบนี้ก็จะโอเคกว่านะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ